หลังจากออกทริปตกปลา เพื่อนๆก็คือสิได้เบิ่งไปหลายคลิปแล้ว คลิปนี้ผมสิมาสรุปรวบรวมให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับว่าเป็นจั่งใด ก็เริ่มต้นจากขับรถไปหาบ่อปลาเนาะครับเนาะ มาฮอดบ่อปลาแล้วก็กินข้าวเอาแฮงซะก่อนเนาะครับเนาะ ผมก็แวะข้างทางซื้อข้าวกระเพราหมูกรอบไข่ดาวมากินเนาะครับเนาะ บรรยากาศบ่อปลาก็เย็นสบายเนาะครับลมแห้งดีแห้งครับผม ลมเย็นสบายมากินข้าวก่อนเด้อครับเพื่อนๆกินข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มประกอบอุปกรณ์การตกปลาเนาะครับเนาะ ประกอบคันเบ็ดแล้วก็ผูกเบ็ดเนาะครับ ผูกเบ็ดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือปั้นเหยื่อเนาะครับเนาะ ปั้นเหยื่อแล้วแล้วก็พร้อมที่สิตีเบ็ดลงน้ำเนาะครับเนาะ ผมก็ตีเป็นคนแรกเนาะครับเนาะ ก็ลองติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อปึ๊บ ไปแล้วครับเพื่อนๆถ้าบ่โดนครับผมปึ๊บวัดว่ามันปลาคอใหญ่เนาะครับเนาะ มาตามเบิ่งครับผมลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นปลาหยังเนาะครับเนาะเป็นปลานิลครับผม ปลานิลโตกำลังงามเนาะครับเนาะช็อตนี้ก็ตีไปแป๊บเดียวครับผม ปลาดึงแล้วครับ อันนี้หมู่เพิ่นก็สิเป็นคนวัดขึ้นมาเนาะครับเนาะ ปลา ปลาหยังเนาะ เป็นปลานิลแพ็คคู่ครับผมมาเป็นคู่สวยงามเลยครับผมปลาช็อตนี้ครับเพื่อนๆบักใหญ่ครับบักใหญ่ขั้นเบ็ดว่ามันสิหักพุ่นเนาะครับเนาะปลาปลากระพงสวยงามครับผม ติดตามต่อไปครับป๊าบตีลงไปอีกแล้วเด้อครับเด้อ อ้าวหมู่เอาขึ้นมาก่อนแล้วครับผม ปลานิล สีแดงสวยงามครับผม ช็อตนี่ เป็นปลาสวายเด้อครับ เป็นปลาสวายผมกะ บ่กล้าดึงเนาะครับเนาะก็เลยให้หมู่เพิ่นดึงขึ้นให้ย่านเบ็ดขาด กะสุดท้ายสรุปเนาะครับเนาะก็ได้มาสิบกิโลกรัมเนาะครับเนาะ สิบกิโลปลานิลสวยงาม ก็ขอบคุณเพื่อนๆผู้รับชม ผู้ติดตามที่สนับสนุนเบิ่งคลิปให้ตลอดมา ก็รบกวนกด ไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กดติดตามให้ คนห้วยพับนำนี้เด้อครับผมขอบคุณหลายๆที่รับชมจน